สวัสดีครับกับสวัสดีผู้แม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะครับ ทางช่องนิว พารวยแล้วก็ดวงพารวยทางช่อง YouTube ของเราเนาะนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินจะพามาต่อสายโทรสัมภาษณ์ปู่พระธุดงค์อุบลนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับ เก้าเก้าห้า หกหกห้า สามตัวแตกนะครับสำหรับแนวทางของปู่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถดูย้อนหลังได้เนาะมีในคลิปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีหลักฐานเก่าให้ดูนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูหลักฐานเก่าแล้วก็เข้าไปรับชมรับฟังแนวทางต่องวดของปู่ท่านพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับผมและนี่ก็เป็นหลักฐานเก่าของ ปู่ธุดงค์อุบลนะครับ เก้าเก้าห้า สี่ศูนย์สาม ที่ให้มางวดก่อนเนาะหกศูนย์นะครับสี่หก แล้วก็กลับหัวเป็นหกหกห้านะครับผมถูกหกหกห้าเก้าห้านะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับแนวทางสูตร สูตรคำนวณของพระธุดงค์อุบลปู่อุบลนะครับผมเนาะนี่เป็นหลักฐานเก่านะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังแนวทางของ ปู่ท่านพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้เป็นไงครับปู่หกหกหกห้าเก้าเก้าห้าสามตัวแตกบนล่างเลยครับปู่
อืม
อืม ญาติโยม ได้โชคได้ลาภเยอะไหมครับปู่ที่วัด
โทรเข้ามาหลายสายนะวันนี้
โอ้ครับโทรโทรไปว่าไงบ้างครับปู่
ก็ได้เก้าก็ได้ห้าเก้าตัวเดียว
โอ้ครับเอาแล้วหกหกห้าไม่ได้ใช่ไหมครับปู่
ผมไม่ซื้อ
อืมครับ โอ้เสียดายเนาะปู่เนาะเลขปู่นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเก้าเก้าห้าแล้วก็หกหกห้านี่สามตัวแตกบนล่างเลยนะครับปู่งวดนี้
อ่า อ้าวจริง
อืมครับเหมือนที่ปู่เคยพูดไว้เลยเนาะถ้าจับถูกนี่สามตัวเป๊ะๆเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้สูตรนี้มัน บอกมาครบบนครบล่างอ่ะ
อ๋อครับ อืมก็คือที่ที่ผ่านมาที่ถูกนี่สามตัวนี่ถูกในลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมครับปู่
แบบนี้แหละ
โอ้ครับ
ตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่เป็นเป็นไงน้องแมวมาเข้าว่าน้องแมวน่ะ
อืม น้องแมวให้เจ็ดเจ็ดห้าครับปู่เสียดายบิดไปแต้มหนึ่ง
อืม
อันของของงวดนี้ปู่ต่องวดให้เลยไหมครับปู่งวดนี้ครับ
ต่องวดนี่ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี่หวยออกก็ทำแล้ว
โอ้ครับต่องวดเลยใช่ไหมครับปู่รอบนี้
ต่องวดเลยออกไปก่อนเลย
อืม ครับครับครับ
มันมีคนถูกเยอะนะงวดเนี่ยห้าเก้า
อืม ครับครับปู่ ครับอัน
อ้าว
ก็ เอฟ ซี ท่านไหนได้โชคได้โชคได้ลาภกับปู่ปู่ก็อยากจะสร้างศาลาใช่ไหมครับปู่
วันนี้ เออนี่จะรื้อจะรื้อหลังคานี่ข้าวเกี่ยวข้าวเสร็จนี่ก็ลงมือทำแล้ว
อ๋อครับครับเนาะ เอฟ ซี ท่านไหนอยาก
แต่นี้
ครับ
ถ้ารื้อเสร็จแล้วจะถ่ายรูปไปให้ดูส่งมาให้ดู
ครับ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 เนาะ เพราะว่าตอนนั้นที่แอดมินไปที่อุบลเนาะก็ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่ว่าปู่ท่านกำลังจะสร้างศาลาใหม่เนาะหลังคามันรั่วนะครับผม
นี่เกี่ยวข้าวเสร็จก็ทำแล้วลงมือทำแล้วเนี่ย
อ๋อครับครับครับ ก็คือ
รื้อเสร็จแล้วถ่ายตัวรูปส่งมาให้ดู
ครับครับครับอ๋อมันเป็นศาลามันเป็นศาลาเอาไว้ทำอะไรครับปู่ครับ
ก็ทำทำวัดอ่ะ
อ๋อ
เป็นการเป็นงานใหญ่ๆของเขาเขาสร้างที่ศาลานั่นแหละ
อ๋อครับ นะครับผมใครได้โชคได้ลาภกับปู่อยากจะร่วมบุญกับปู่นะครับผมเนาะสามารถติดต่อปู่ได้เลยนะครับแล้วก็ ปู่ต่องวดให้เลยนะครับไม่ต้องรอช้าใช่ไหมครับปู่
ไม่ต้องรอเลย
อืมครับ ปล่อยก่อนดังกว่าใช่ไหมครับปู่
ก็แน่นอนไม่ต้องไปว่าเดี๋ยวหาว่าขนาดนี้ยังไปลอกเลียนแบบเขาอีกนะ
อ๋อครับครับปู่ อืมของปู่นี่มันของแท้อยู่แล้วเนาะ
ไม่เคยไปเอาเลขคนอื่นมาซื้อ
อืมครับ
ไม่เอาเลขของคนอื่นมาปล่อย
ครับครับปู่ สูตรคำนวณของปู่นี่คิดค้นขึ้นมาเองเลยเนาะปู่
คิดมาเอง
อืมครับครับครับ งวดนี้มีมีเยอะหรือว่าจะมีน้อยกว่างวดที่ผ่านมาครับปู่ครับ
โอ้ย สามคู่แค่นี้เอง
โอ้ครับครับครับ อืมแต่แต่ละงวดนี้แนวทางของปู่มีไม่เยอะนะครับผมถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนนะครับ
ก็แล้วแต่
ครับ
แล้วแต่คนที่จะลงทุนไม่ลงทุนแต่ปู่บอกว่า ตั้งแต่คำนวณมาปีหรือปีหกสอง แล้วไม่เคยไปเอา เลขใครมาลงสักทีเลยนี่แต่ของปู่คนเดียว
โอ้ครับครับอืมขออนุญาตถามปู่หน่อยครับที่ว่ามันถูกมาในลักษณะนี้เนี่ยสามตัวบนสองตัวล่างเนี่ยถูกมากี่งวดแล้วครับปู่
โอ้ยมันมันบอกไม่ถูกอะมันจำไม่ได้
โอ้ถูกจนจำไม่ได้เลยใช่ไหมครับปู่
ไม่จำจำไม่ได้มันเข้าเลย
อืมครับ แต่ว่าก็เดินดีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับปู่
ก็เดินหนีมาเรื่อยๆ
อืมครับครับครับของงวดนี้ปู่มีตัวไหนบ้างครับปู่งวดนี้ครับ
วันนี้วิ่งแปด
วิ่งแปดนะครับผม
จับคู่ให้
ครับ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
สามตัวแปดแปดเจ็ด
ครับแปดแปดเจ็ด
ข้างล่างวิ่งเจ็ด
ครับ
จับคู่ให้เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แค่นี้เนี่ย
อืมแค่นี้สองตัว โอ้ครับบนล่างอย่างละเม็ดแค่นี้ใช่ไหมครับปู่
อย่างละอย่างละเม็ด
โอ้ ครับโอ้ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนนะครับมีไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม ของของปู่นี่คำนวณแล้วคำนวณเลยหรือว่าจะมีโค้งสุดท้ายเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ
ไม่มีลงคลิปนี้คลิปเดียวจบเลย
โอ้คลิปเดียวจบเลยนะครับ
คลิปเดียวจบเลย
อืมครับครับหรือว่าปู่จะมีเลขความฝันหรือว่าอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับโค้งสุดท้ายครับ
ไม่มีไม่มีค่อยค่อยฝันหรอกฝันก็ไม่เข้า
อืมครับครับ อืมแล้วหลานที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นยังยังอยู่หรือเปล่าครับปู่
ไม่มีไม่เคยฝันเห็นมันเลย ไม่เคยเพื่อแต่นั่นแหละ
อืม อ๋อครับครับ ก็คือปู่คำนวณไว้หลังจากที่เลขออกเสร็จแล้วปู่ก็คำนวณไว้เลยใช่ไหมครับ
คำนวณทำเสร็จแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อืมครับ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  เนาะวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางต่องวดของปู่นะครับผมปู่ก็อยากจะสร้างศาลาใหม่สร้างเฉพาะหลังคาใช่ไหมครับปู่
เออเปลี่ยนหลังคาใหม่มันรั่ว
หลังคาใหม่มันรั่วก็คือว่าเงินงบในการทำเนี่ยก็ต้องใช้เยอะใช้เยอะพอประมาณใช่ไหมครับปู่
เออเยอะเป็นแสนน่ะ
โอ้ครับครับครับเนาะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนได้โชคได้ลาภกับปู่ก็อย่าลืมนะครับผมอยากร่วมบุญกับปู่เนาะนะครับ ก็งวดนี้ก็เป็นงวดที่เท่าไหร่เป็นงวดที่สามนะครับผมเนาะที่
เออ
ได้ปู่นี้ได้มาลงทางช่องแอดมินเนาะปรากฏว่าถูกสามตัวบนสองตัวล่าง
วันที่สองวันที่สาม
ครับครับงวดที่สามเนาะ งวดนั้นก็หก
วันที่สองมันก็ต้องเข้าห้าเก้าอ่ะ
โอ้ครับครับครับ ก็คือปู่ก็จะ ให้ญาติโยมไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะเนาะปู่เนาะ
เออปลดแน่ปลดแน่ถ้าใครตามปู่ให้ปลดแน่
สาธุครับปู่ครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวโค้งสุดท้ายถ้าปู่มีแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเพิ่มความฝันยังไงเดี๋ยวแอดมินโทรหานะครับปู่
เออได้โทรมาก็ให้ตัวเก่าไม่เปลี่ยนหรอก
อืมครับปู่ครับ อืมครับครับ ก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมถ้าใครอยากทำบุญเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรปู่ให้อย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ได้
ครับครับครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรปู่ให้เนาะนะครับขอบคุณปู่มากๆครับ
อ่า
ครับผมครับ
เจริญพร
ครับสาธุครับปู่ครับ นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูแนวทางครับผม ปู่ธุดงค์อุบลนะครับผมงวดก่อน เก้าเก้าห้าหกหกห้านะครับผมถูกบนล่างเนาะสูตรคำนวณเดินดีเลขแนวทางไม่ค่อยเยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนนะครับเดี๋ยวพาไปรับชมรับฟังแนวทางพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับผมท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของปู่ธุดงค์อุบลนะครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะเลขมีไม่เยอะเนาะบนล่างอย่างละหางแค่นั้นนะครับแปดแปดเจ็ดนะครับผมแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับผม นะก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ